สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทางช่อง YouTube ทุกคนทุกท่านนะครับ สวัสดีผู้ที่ชื่นชอบรถเกี่ยวข้าวนะครับ ปีนี้มีแต่รถแจ่มๆทั้งนั้นเลยครับ มาแถบบ้านย่านบ้านผมนะครับ อีกหนึ่งคันครับผมพี่น้อง กับค่ายศิษย์เจริญการช่างนะครับคันนี้ แจ๋ว ได้ข่าวว่าเพิ่งซื้อมาประมาณ4 เดือนเอง มาลงงานที่อำเภอกระสังนะครับ สุดยอดครับ เดี๋ยวพาชมรอบๆรถแล้วก็สเปคคร่าวๆก่อนนะครับ ทีมงานกำลังนั่งทานข้าวกำลังจะออกไปเกี่ยวนะครับตอนนี้ จริงๆผมอยากให้เจ้าของ รถรีวิวนะครับแต่เจ้าของบอกว่าอายกล้องนะครับ <laughs> เอา ดูการรีวิวจากผมแล้วกันผิดถูกประการใดก็กราบขออภัยพี่น้องด้วยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ เก่ง เรื่องทางด้านรถเกี่ยวนะครับ สำหรับตัวเครื่องคันนี้นะครับ JO5 JO5 นะครับพี่น้อง ปั๊มไดกิน เบอร์ 23 นะครับ ช่วงล่าง200คายาบ้า สุดยอดครับ เป็นของศิษย์เจริญการช่างนะครับ ปี 2021 ใช้ได้เลยครับคันนี้ ศิษย์เจริญการช่างนี่จะมาประจำทุกปีนะครับ ของดี น่าจะเป็นสายน้อยหรือเปล่านะ เดี๋ยวผมไปดูฝั่งนู้นก่อน อำเภอไทรน้อยครับจังหวัดนนทบุรี ค่ายดังครับศิษย์เจริญการช่าง เจ้าของบอกว่าราคาค่าตัวคันนี้อยู่ที่2.3 ล้านนะครับ ออกมาได้ประมาณ4 เดือน ออกเสร็จก็เกี่ยวอยู่แถวแถวบ้านแล้วก็มาจัดเต็มอยู่ที่อำเภอกระสังต่อครับนาปี อ๋อเดี๋ยวเราค่อยไปชม ช่วงการลงเกี่ยวแล้วกันครับผม ว่าประสิทธิภาพของ ศิษย์เจริญการช่างคันนี้จะเป็นยังไงครับผมรอชมครับ มาถึงนาแล้วครับพี่น้อง ศิษย์เจริญการช่างนะครับ แจมอีกหนึ่งคันนะ เดี๋ยวเรามาชมผลงานของเจ้าศิษย์เจริญการช่างคันนี้นะครับ โอ้ วางคอได้ต่ำมากครับ โอ้ โอ้โห โอ้ย สวยงามครับสุดอีกหนึ่งคันเลยคันนี้ โอ้คล่องตัวใช้ได้นะครับ เอา มีปัญหานิดหน่อยนะครับ ข้าวมันตีออกตรงนี้นะพี่น้องเมื่อกี้ ต้องปรับใหม่ครับ นี่ฮะปัญหาหน้างาน เอาลองดูครับปรับแล้วจะเป็นยังไง เมื่อกี้ข้าวมันดันออกจากท่อลำเลียงนะครับ ก็เลยปรับสายพานนิดนึง หายแล้วฮะลุยงานยาวๆเลย ว้า <laughs>
โอ้สุดจัดครับพี่น้อง
สุดจัดเลยครับพี่น้อง เป็นอีกคันนะครับ ถือว่าตัวเดินนี่ ใช้ได้นะครับตู้เบาด้วย แล้วเจ้าของรถก็เกี่ยวสะอาดด้วยครับเก็บงานนิดเดียวครับ แจ๋วเลยครับคันนี้ศิษย์เจริญการช่างนะครับ ของดีอำเภอไทรน้อย นนทบุรีหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ <laughs> เอา ลาพี่น้อง ทางช่อง YouTube ไปเพียงเท่านี้แล้วกันครับผมแล้วค่อยไปพบกับรถเกี่ยวคันใหม่ถ้ามีเวลาเดี๋ยวจะมารีวิว ให้พี่น้องได้รับชมกันอีกทีนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลา พี่น้อง FC ที่รับชมผ่านทางช่อง YouTube ทุกท่านไปก่อนแล้วกันครับผมสวัสดีครับ